สำหรับหัวข้อเรื่องของบัญชีและการเงินนั้นเนี่ยในมาตรฐาน WellHotel ไม่ได้ตั้งใจจะไปดูเรื่องของการตรวจสอบบัญชีนะครับแต่เป็นเรื่องของบัญชีและการเงินที่มีโอกาส expose กับทางลูกค้าหรือผู้มารับบริการ นั่นก็หมายความว่าเรื่องของการที่เราพยายามจะทำ สองสาม เรื่องให้กับลูกค้านะครับอันแรกก็คือเรื่องของทำยังไงให้เกิด seamless ในกระบวนการนี้แปลว่าไร้รอยต่อก็คือตั้งแต่ก่อนมาเนี่ยนะครับมีการชำระเงินยังไงนะมีการเคลียร์เรื่องต่างๆยังไงนะจนถึงกลับไปเลยนะครับแล้วก็โปร่งใสก็คือว่าตรวจสอบได้มีรายการชัดเจนนะอะไรรวมอะไรไม่รวมอะไรชาร์จอะไรไม่ชาร์จนะครับและแน่นอนว่าอันสุดท้ายก็คืออะไรก็ตามที่เป็นบริการนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Health กับ Wellness เนี่ยนะครับบางทีเองเนี่ยเราก็ต้องการเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะหรือ tourist เป็นศูนย์กลางเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องดูว่าการชาร์จผ่าน Third Party นะจะผ่านเราเลยไหมหรือจะไปยังไงเราต้องช่วยเหลือเขาเหล่านี้ต่างหากที่เป็นเรื่องของ Account กับ Finance นะพวกนี้สร้างประสบการณ์ที่ดีด้วยแล้วก็ลด Pain Point ต่อจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวในหลายประเทศซึ่งมักจะเกิดปัญหานะครับบางประเทศเนี่ยเราถึงขั้นมีวลีว่าตีงูหรือตีแขกให้ตีแขกก่อนเลยถูกไหมครับเพราะว่าหลักการก็คือเรื่องเหล่านี้เลยไม่ seamless ไม่โปร่งใส ไม่เอาเราเป็นศูนย์กลางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมาตรฐานถึงขั้นบอกว่าเราจะต้องมีรายละเอียดว่าเออเวลามานี่นะนะครับมีค่าอะไรบ้างให้ชัดเจนในเอกสารในเว็บไซต์หรือในห้องพักก็ตามให้ชัดเจนและตรงกันด้วยนะครับให้เขาเห็นตลอดนะว่าโปร่งใสนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราต้องเก็บเครื่องชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ด้วยเป็นความพึงพอใจที่ ถ้าพูดกันตรงๆนะฮะ ทุกอย่างดีหมดเราไปร้านอาหารเนี่ยทุกอย่างดีหมดเก็บตังค์ช้าเป็นไงฮะโดนด่าถูกไหมฮะสุดท้ายมันเป็นคอขวดนะบางทีเช็คเอาท์เนี่ยเรื่องการเงินนี่มีปัญหามากๆนะให้ออกใบเสร็จให้อะไรอย่างเงี้ยช้ามากนะครับ เหมือนกับว่า สร้าง pain ก่อนกลับบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น เค พี ไอ ก็คือไม่ใช่เรื่องของยอดเงินนะครับแต่เป็นเรื่องของการที่ เราประสบปัญหาเรื่องของข้อร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเหล่านี้นะครับรวมทั้งเราอาจจะต้องบอกชัดเจนเลยนะโปรแกรมสุขภาพอันไหนที่รวมอันไหนไม่รวมอันไหนเช่นยกตัวอย่างเช่นต้องไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ารถพยาบาลใครออกนะหรือว่าไปข้างนอกเนี่ยไปทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ยมันชาร์จกันยังไงถูกไหมครับอันนี้ต้องชัดเจนแต่แรกเขาอาจจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นความโปร่งใส นะครับหรือแม้กระทั่งว่าในขณะที่เขาเข้ามาเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องบอกวิธีการสื่อสารนะวิธีการ คิดเงินนะหรือหรือราคาต่างๆเนี่ยว่าอันไหนมันรวมหรือไม่รวมอะไรนะครับมันมีอะไรที่ต้องชาร์จเฉพาะต่างๆเป็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับและแน่นอนว่าอันหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของการจ่ายเนี่ยนะเราก็ต้องบอกว่าอันไหนที่จ่ายด้วยวิธีไหนอันไหนจ่ายแล้วจะมีอัตราชาร์จเพิ่มนะครับแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเป็นยังไงไปจนถึงขั้นบางทีเราอาจจะต้อง provide เรื่องของ เขาเรียก บริการแลกเงินเนาะในโรงแรมให้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นว่าบางทีนะเราไปบางที่ก็เจอนะจะเอาแต่เงินสดถูกไหมไม่เอาบัตรเครดิตเพราะชาร์จอีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะพอเราบอกว่าเราขอสแกนได้ไหมแกก็บอกว่าไม่ใช่เงินสดจะเอาเงินสดๆเลยนะเพราะสแกนเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องต้องไปเสียภาษีอีกนะถ้าเงินสดๆเนี่ย ไม่ต้องเสียภาษีแกจะลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเราก็ต้องหาเงินสดๆมาให้ด้วยเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็น pain point ต้องบอกว่าบริการทั้งหลายดีหมด สุดท้ายมาจบที่การเงินทั้งนั้นเลยนะฮะเราจะเห็นร้านอาหารชั้นนำดังๆเนี่ยตกม้าตายเพราะเรื่องการคิดตังค์นะบางที่ถึงขั้นต้องทำยังไงคิดตังค์คู่ขนานเลยนะไม่สร้าง pain เพราะฉะนั้นจำคาถาไว้สามอย่างนะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ย นะครับก็คือเรื่องของการที่เราสร้าง seamless ไร้รอยต่อ เป็นไปได้เนี่ยเราดูแพ็กเกจ as a whole ให้เขาเลยใครจะใครจะชาร์จยังไงเนี่ย one stop เลยได้ไหม มันเข้าโรงแรมนะไม่ต้องไปจ่ายเล็กจ่ายน้อยในแต่ละห้องอาหารนะเข้าเบอร์ห้องได้นั่นแหละหลักการ seamless นะครับหลักการ transparency ทุกอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้เห็นรายการชัดเจนอะไรรวมอะไรไม่รวมอัตราแลกเปลี่ยนอะไร refund ได้อะไร refund ไม่ได้นะไปจนถึงที่เรียกว่า tourist centric ก็คือบางอย่างนะเราอาจจะต้อง พัฒนาบริการของเราเพื่อ ให้ผู้รับบริการเป็นศูนย์กลางนะครับบางที่มีเคาน์เตอร์ต้องเดินไปจ่ายนะเดี๋ยวนี้เขามี wireless มาหาเลยถูกไหมครับอย่างนี้เป็นต้นพวกนี้เป็นเป็นส่วนที่จะเพิ่มเติมและแน่นอนว่า กรณีที่เป็นเรื่อง Health and Wellness Package เนี่ยนะทาง Account ก็ต้องรู้เรื่องนะฮะไม่ใช่คิดตังค์อย่างเดียวนะบางที Account นี่แหละที่ทำให้เขาซื้อเพิ่มขึ้นนะเพราะแกรู้ส่วนลดนะเหมือนเราไปเวลาโปรโมชั่นของห้างใช่ไหมฮะหก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้าเนี่ยเราจะเห็นว่าแกจะบอกเราหมดเลยว่าจะได้ส่วนลดคืนเท่าไหร่เอานี้เอาไปซื้อต่อเท่าไหร่ใช้แต้มอะไรแลกได้กลายเป็นว่าเราซื้อเพราะ แคชเชียร์นะเราไม่ได้ซื้อเพราะว่า เรารู้ว่ามีแพ็กเกจอะไรเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอช อาร์ เลยต้องครอบคลุมทุกแผนกและต้องทำให้ทุกแผนกเนี่ยรู้เท่าๆกันไม่ใช่เป็นงานของคนใดคนหนึ่งนะครับและแน่นอนว่า Account เนี่ยแกนั่งตลอดเนาะก็ต้องระวังเรื่องโรคจากการทำงานแล้วก็แกก็ต้องสร้างแรงบันดาลใจด้วยเพราะแกก็เจอลูกค้าประจำนะฮะเพราะนั้นก็จะย้อนกลับไปที่งาน เอช อาร์ ว่าควรสร้างเสริมสุขภาพเจ้าหน้าที่เพื่อเป็น role model ก่อนคนอื่นเลยขอบคุณครับ